สวัสดีครับ ดอกไม้ไฟรถไฟจ่าเจครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
107ครับ
107นะเราต่อให้เขา1 ปอนด์นะ
ครับ
ว่าเช้าเราเกินไปเท่าไหร่
ปอนจุด3ครับ
ผ่านฉลุยนะเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ค่ายสันติอุบลครับ
ที่อุบลนะกี่วันซ้อมมา
2 อาทิตย์ครับ
เรานี่ประเภทฝีมือไหม
พอได้ครับ
พอได้นะเห็นไหมสะเดาทองเขาสไตล์ยังไง
ครับ ก็มวยเข่าครับ
มวยเข่านะเราน่าจะเสียเปรียบ
ครับ
ความสูงความยาวเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ เรา160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ละ
52ครับ
ชกมวยมาร้อยเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไม่ถึงร้อยครับ 50 60
ไม่ถึง 50 60นะ 3ไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างชนะบ้างยัง
ครับ แพ้2 ชนะ1
แพ้2ชนะ
สองไฟต์ล่าสุดแพ้3 ชนครับ
แพ้ตรงไหนร้อยเท่าไหร่ล่าสุดชกมา
104 105
วันนี้ก็ขยับขึ้นมา107เลยนะ
ครับ
ครั้งแรกวะนะ
ครั้งแรกครับ
อย่างนี้ต้องคุมไม่รู้ว่าไม่ต้องคุม
ไม่เคยครับ
สบายสบายเป็นคนจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่แรก
ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผม
ครับผม
อ๋อเขาต่อให้ปอนนะว่าเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุดสี่ตอนนี้ผ่านฉลุย
ใช่ครับ
ซ้อมอยู่กับพี่นุ้ยนะ
ครับ
ที่อะไรรังสิต
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งของเราประเภทยังไงมวย
ฝีมือครับ
เราเห็นไหมดอกไม้ไฟเขาสไตล์ยังไง
เตะขาต่อยหมัดครับ
แต่ขาแต่หมัดเราน่าจะสูงกว่าเขาหน่อยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆชกมวยมารวมกี่ไฟต์ตอนนี้
54ครับ 50กว่าครับ
50 กว่าไฟต์3ไฟต์หลังเป็นไงบ้างดีไหม
ชนะหมดครับ
ชนะหมดเลยล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
106ครับ
108นี่เหมือนปล่อยขึ้นมาดิอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุมกี่โลได้3 โล 4 โลได้ไหม
4 โล
4 โลก็ไม่ถือว่าไม่เยอะอ้าวเป็นคนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์เลย
ก็ฝากคนเพชรบูรณ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม วันนี้
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผม
ครับผมขอบคุณครับ